จากความเดิมตอนที่แล้วมาคัสเนี่ยได้ล่วงรู้ความลับของวิลลี่เข้าจนได้และความจริงเรื่องแผลเป็นบนใบหน้าของเขาแท้จริงแล้วมาจากฝีมือของเพื่อนร่วมห้องที่สถานรับเลี้ยงเด็กอีกทางชิโก้เนี่ยก็ได้รู้เรื่องที่มาเรียเนี่ยหลอกใช้มาคัสเนี่ยฆ่าเขาแล้วด้วย ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูใน EP แรกที่เป็นตอน1และ2เนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description แล้วก็ทางด้านบนด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็จิ้มกลับไปดูได้เลยครับผม และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Deadly class ใน EP ที่ 3 และ 4 ได้เลยครับ และในท้าย EP ที่แล้วผมเนี่ยก็ลืมเล่าฉากสุดท้ายของ EP ไปครับเป็นฉากที่มีชายปริศนาคนหนึ่งที่ใบหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยรอยแผลไฟไหม้ฉกรรจ์และเขาเนี่ยฆ่าตำรวจไปหนึ่งนายก่อนจะขู่ตำรวจอีกคนให้ตามหาตัวมาคัสที่เขาเนี่ยชื่อว่าเป็นคนเผาสถานรับเลี้ยงเด็ก และเรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต่อเนื่องกันเลยครับในตอนนี้เนี่ยมาคัสหวนนึกถึงความทรงจำในสมัยที่เขาเนี่ยอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกับเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งและเพื่อนของเขาเนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่า แผลเป็นที่ฉันทำให้นายสักวันเนี่ยนายจะมาขอบคุณฉันที่ช่วยให้นายเนี่ยได้เดินออกไปอย่างชายชาตรีพร้อมแผลนั่นฉันเนี่ยจะสอนบทเรียนให้นายเนี่ยเล่นงานคนอื่นมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันเฮงซวยทั้งหมดทำให้เราเนี่ยผิดหวังเสมอแต่หมาน่ะรักเราโดยที่มันเนี่ยไม่มีเงื่อนไข และฝ่ายมาคัสเนี่ยก็เลยได้บอกกับวิลลี่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เลือกทางเดินของตัวเองเราทำตามที่มีคนสอนมานักการตลาดคนไหนกันที่คิดว่าเราจะสูงส่งถ้าเราเนี่ยได้ผลประโยชน์ของตัวเอง ฝ่ายวิลลี่เนี่ยก็ได้ตอบกับเขาว่าเลิกพูดถึงความจริงได้ไหมเล่นเกมก่อนและทั้งคู่เนี่ยก็ได้สนุกสนานไปด้วยกันกับเกมครับ และในขณะนั้นเองจู่ๆเนี่ยชับนำก็ได้เดินเข้ามาในห้องพักวิลลี่เนี่ยก็เลยวางท่าทำเป็นทวงเงินจากมาคัสแล้วก็เดินออกจากห้องไปในทันที และหลังจากนั้นฝ่ายมาคัสเนี่ยก็ได้ขอโทษกับชับนำกับสิ่งที่เกิดขึ้นในงานปาร์ตี้แต่ชับนำเนี่ยก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาเพียงแค่หัวเราะกับมันเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นอดีตไปแล้ว และในเช้าวันต่อมาชับนำเนี่ยก็ได้บอกกับมาคัสว่า พวกหนูอย่างพวกนายเนี่ยเป็นพวกแรกที่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้แล้วก็ตกเป็นทาสไปอย่างเล็กซ์คนโง่เนี่ยก็ได้งานส่งจดหมายเพทราคนเศร้าเนี่ยก็คอยเดินตรวจครัว และในระหว่างนั้นเองก็ได้มีเพื่อนร่วมชั้นเดินเข้ามาตบหัวชับนำต่อหน้าต่อตาของมาคัสครับแต่ชับนำเนี่ยก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไปมาคัสเนี่ยก็เลยบอกกับชับนำว่า อย่าให้พวกเขาเนี่ยทำกับนายแบบนี้ ชับนำเนี่ยก็เลยตอบมาคัสกลับไปว่าฉันเนี่ยจะปล่อยให้คนอื่นคิดว่าฉันอ่อนแอพวกเขาเนี่ยไม่มีวันสงสัยว่าจะโดนฉันเล่นงานได้ตอนไหน และไม่นานนักหลังจากนั้นชับนำเนี่ยก็ได้รับบัตรเข้างานเต้นรำที่จะจัดขึ้นแต่พวกหนูอย่างมาคัสไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในงานนี้ซึ่งสัปดาห์ของงานเต้นรำจะมีประเพณีรับน้องถูกจัดขึ้นด้วยเหมือนกันครับนั่นก็คือการรวมตัวกันแกล้งพวกหนูอย่างบิลลี่ที่ถูกกับดักหนูหนีบมือเข้าเต็มๆแต่เขาเนี่ยก็ทำได้แค่หัวเราะไปกับมันเท่านั้น และแล้วก็ถึงคาบเรียนแรกของวันนั่นก็คือวิชาปฏิบัติการเป่าลูกดอกครับแน่นอนว่าสายะเนี่ยเป่าลูกดอกเข้าเป้าที่กลางหัวพอดีเป๊ะต่างจากมาคัสที่เป่าไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียว ส่วนทางด้านของเพทราในตอนนี้ครับเธอนะครับถูกวิกเตอร์ตามตอแยแล้วก็ชวนให้เธอเนี่ยไปงานเต้นรำด้วยกันแต่เธอเนี่ยก็ไม่สนใจแล้วก็คอยเมินเฉยกับคำพูดของเขา ต่อมาเนี่ยก็เป็นวิชาปฏิบัติการยาพิษอาจารย์เยอร์เกนเนี่ยได้สอนวิธีผสมน้ำเชื่อมที่เขาเนี่ยตั้งชื่อว่า Mellow Yellow และสำหรับใครที่โดนมันเข้าไปเพียงแค่หนึ่งหยดจะทำให้มีอาการประสาทหลอนและก็เจ็บปวดแสนสาหัส ซึ่งเพทราเนี่ยก็ทำมันได้ดีเลยทีเดียวครับและในระหว่างนั้นเองแบนดี้สาวสวยที่ให้กระดาษมาคัสในตอนแรกและเธอเนี่ยก็เป็นหัวหน้ากลุ่มดิกซี่ม็อบที่นิยมผิวขาวก็ได้เข้ามาแหย่เพทรา ฉันเนี่ยไม่นึกเลยนะว่าเธอเนี่ยกับวิกเตอร์จะไปกันได้ดีแต่ฉันเนี่ยก็จะขอเตือนไว้ก่อนถ้าเธอเนี่ยเสลอไปงานเต้นรำเธอเนี่ยจะต้องเสียใจ ฝ่ายเพทราที่ได้ยินนะครับก็เลยมองค้อนกลับไปในทันที ส่วนฝ่ายมาคัสในตอนนี้เขาเนี่ยก็ได้รู้แล้วว่าคนที่นั่งข้างๆเขาเป็นคนวางกับดักหนูแกล้งบิลลี่เขานะครับก็เลยทำทีเอื้อมมือหยิบสารพิษในแก้วแล้วก็ผลักแก้วให้ตกแตกโดนใบหน้าของคนที่แกล้งบิลลี่จนเขาเนี่ยเห็นภาพหลอนแล้วก็ดิ้นทุรนทุราย และฝ่ายอาจารย์เยอร์เกนที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกให้นักเรียนคนอื่นๆเนี่ยไปพักได้ยกเว้นแค่มาคัสเพียงคนเดียวครับและเขาเนี่ยก็ได้บอกมาคัสว่า คำพูดของนายเมื่อวานทำให้ฉันเนี่ยนึกได้ว่าฉันเนี่ยอาจจะหลงทางมันจะแย่ไปกว่าเดิมไม่ใช่ดีขึ้นนายเนี่ยต้องเลือกให้ดีว่าศึกไหนควรสู้เก็บแรงไว้เพื่อการทำลายล้างสูงสุดอยู่นิ่งๆจนกว่าจะรู้แล้วก็หนีไปซะ ก่อนที่อาจารย์เยอร์เกนนะครับจะเดินจากมาคัสไป และฝ่ายมาคัสเนี่ยก็เลยรีบบอกให้วิลลี่ได้รู้ว่าอาจารย์เยอร์เกนเนี่ยกำลังจะทำอะไรสักอย่างแต่วิลลี่นะครับกลับผลักไสไล่มาคัสให้ไปพ้นทางเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของเขาตอนที่อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆส่วนทางด้านของเพทราเธอนะครับเดินไปหาวิกเตอร์เพื่อบอกเขาว่าจะไปงานเต้นรำด้วยเพราะเธอเนี่ยจะได้ยั่วโมโหแบรนดี้ได้แล้ววิกเตอร์เนี่ยก็ได้โอเคที่จะพาเธอไปงานเต้นรำด้วยกัน และเมื่อถึงตอนพักเที่ยงกลุ่มของมาคัสเนี่ยก็ได้ไปนั่งกินข้าวที่โรงอาหารกัน และในขณะนั้นเองชิโก้เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาพลางยิ้มเยาะใส่พวกเขาและก็พูดขึ้นว่า อาหารอร่อยไหม ฝ่ายบิลลี่เนี่ยครับก็เลยก้มมองดูอาหารในจานข้าวของตัวเองแล้วก็ได้พบว่ามีซากหางหนูเนี่ยอยู่ในนั้น ทำให้เล็กซ์นะครับกับบิลลี่เนี่ยรีบวิ่งไปอ้วกกันในห้องน้ำทันทียกเว้นก็แค่มาคัสที่ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะมันเนี่ยไม่ใช่สตูหนูจานแรกที่เขาได้กินครับ และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยอ้วกกันเสร็จแล้วเลสกับบิลลี่เนี่ยก็ได้ร่วมมือกันประกาศสงครามกับเพื่อนๆทุกคนที่คอยกลั่นแกล้งเขาแต่มาคัสเนี่ยก็ไม่เอาด้วยเพราะเขาเนี่ยรอจังหวะเลือกข้างตามที่อาจารย์เยอร์เกนเนี่ยเคยบอกเอาไว้อยู่ ส่วนทางด้านของมาเรียเธอเนี่ยกำลังนอนฟังเพลงอยู่ในห้องอย่างสบายใจแต่จู่ๆเนี่ยชิโก้ก็ได้เดินเข้ามาทำให้เธอนะครับรีบหยิบพัดใบมีดที่เป็นอาวุธประจำตัวของเธอขึ้นมาในทันทีฝ่ายชิโก้เนี่ยก็เลยบอกเธอว่าโอ้โอ้โอ้ไม่ต้องกลัววันนี้เนี่ยเป็นวันดูหนังของเรานี่ ฝ่ายมาเรียเนี่ยก็เลยตอบชิโก้กลับไปว่างั้นขอฉันเต้นรำกับซายะได้ไหมแค่คืนเดียวไปกับซายะแค่2คนน่ะ ฝ่ายชิโก้เนี่ยครับก็อ้ำอึ้งอยู่สักพักก่อนจะตอบตกลงไป และไม่นานนักหลังจากนั้นเลสกับบิลลี่เนี่ยก็ได้เริ่มการแก้แค้นครับเล็กซ์เนี่ยได้ส่งพัสดุให้กับเพื่อนๆตามห้องพักของพวกเขาแต่พัสดุนั้นเนี่ยก็ซ่อนเอาไว้ด้วยกลระเบิดน้ำที่ถ้าเปิดออกน้ำสีฟ้าจะพุ่งใส่หน้าเพื่อนทุกคนทำเอาเล็กซ์กับบิลลี่เนี่ยขำที่เพื่อนๆหลงกลของพวกเขาจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงกันไปเลยครับ และในระหว่างนั้นเองทางด้านของอาจารย์เยอร์เกนเขาเนี่ยก็กำลังยื่นจดหมายให้กับอาจารย์หลินและเมื่ออาจารย์หลินเนี่ยได้เปิดจดหมายออกเขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาทันทีว่า อย่าส่งจดหมายนี่ถึงสมาคมนะนี่มันจดหมายลาตายชัดๆคุณเนี่ยเซ็นสัญญาตลอดชีวิตไปแล้ว แต่ฝ่ายอาจารย์เยอร์เกนเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะเขาเนี่ยไม่โอเคกับโรงเรียนนี้ที่ในตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วครับเขาเนี่ยอยากลาออกเต็มทีทำให้อาจารย์หลินเนี่ยไม่มีทางเลือกได้แต่เก็บจดหมายของอาจารย์เยอร์เกนเอาไว้ก่อนจะเดินออกจากห้องไป ส่วนทางด้านของมาคัสในตอนนี้เนี่ยเขากำลังเข้าเรียนวิชาพื้นฐานว่าโดยอาการจิตวิปลาสและอาจารย์ที่สอนวิชานี้เนี่ยก็เป็นอาจารย์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์กินคนและเขาเนี่ยก็ได้ฆ่าคนไปแล้วกว่า41ศพครับเขาเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องการศึกษาแรงบันดาลใจของฆาตกรและนั่นเนี่ยก็คือความขุ่นเคือง ไม่นานนักอาจารย์เนี่ยก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยบอกสิ่งที่เกลียดกันมาคนละอย่างพอมาถึงตาของมาคัสเขาก็ได้พูดใส่หน้าอาจารย์ไปว่า ผมเนี่ยโคตรเกลียดอันธพาลเลยพวกมีปมด้อยพวกหลงตัวเองที่ทำร้ายคนโดยไม่มีเหตุผลทำให้คนเนี่ยต้องล็อกประตูตอนกลางคืนคนที่ทำให้ชีวิตคนทั่วไปเนี่ยแย่ลงและนั่นเนี่ยก็คือคนอย่างคุณไงล่ะผมเนี่ยเกลียดคนอย่างคุณที่สุด และพอได้ยินแบบนั้นทำเอาอาจารย์เนี่ยเกิดความขุ่นเคืองใหม่ที่มีต่อมาคัสขึ้นมาจนผู้ดูแลเนี่ยต้องเข้ามาห้ามเอาไว้ครับ และต่อมาหลังจากนั้นมาคัสเนี่ยก็ได้ไปเรียนวิชาปฏิบัติการต่อสู้จริงต่อซึ่งครั้งนี้เนี่ยอาจารย์จะสวมบทเป็นคนร้ายที่จับตัวเหยื่อเรียกค่าไถ่เอาไว้แล้วก็ให้มาเรียซายะและมาคัสเนี่ยช่วยเหลือเหยื่อโดยที่มาเรียกับซายะไม่สามารถสู้กับอาจารย์ได้เลยครับเว้นก็แต่มาคัสที่สามารถเอาตัวรอดเฉพาะหน้าได้เพียงคนเดียวและอาจารย์เนี่ยก็เลยสอนทุกคนว่า ไม่เกี่ยวหรอกนะว่าคนร้ายเนี่ยจะตัวสูงใหญ่กว่าเรามากแค่ไหนบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องต่อสู้ด้วยมือแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้อย่างที่มาคัสทำเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆแล้ว ส่วนทางด้านของอาจารย์หลินเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปหาน้องสาวที่อยู่ในสมาคมครับเพื่อยื่นใบลาออกของอาจารย์เยอร์เกนให้โดยที่อาจารย์หลินเนี่ยพยายามขอร้องให้สมาคมเนี่ยปล่อยตัวอาจารย์เยอร์เกนไป แต่ฝ่ายน้องสาวของอาจารย์หลินเนี่ยก็ไม่ยอมปราณีเพราะนี่เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่สมาคมทำกันและอาจารย์เยอร์เกนเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นด้วยเหมือนคนที่อยู่ในห้องของเธอในตอนนี้ที่ให้คำมั่นสัญญาเอาไว้แล้วแต่ทำตามไม่ได้ก็เลยถูกลงโทษให้ยืนนิ่งๆถือสิ่งของต่างๆเสมือนไร้จิตวิญญาณเป็นวันละ12ชั่วโมงเลยครับ ก่อนที่เธอเนี่ยจะได้ส่งเหรียญที่มีตาสัญลักษณ์ให้กับอาจารย์หลินพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ฉันรู้ว่าพี่เนี่ยจะไม่เอาความเป็นเพื่อนมาขัดขวางสิ่งที่ต้องทำและทางด้านของซายะกับมาเรียทั้งคู่เนี่ยกำลังเดินไปยังร้านขายของแห่งหนึ่งในเมืองเพื่อขโมยเหล้าแต่ระหว่างทางเนี่ยมาเรียก็ได้บอกกับซายะว่า ฉันเนี่ยอยากใช้ชีวิตแบบคนปกติมาตลอดอะอยากมีครอบครัวอยากมีบ้านที่อบอุ่น ซึ่งสายะที่ได้ฟังก็ไม่ค่อยเข้าใจเธอสักเท่าไหร่เพราะสายะนะครับคิดว่าการเป็นคนปกติเท่ากับการตายไปแล้วนั่นเอง และเมื่อทั้งคู่นะครับได้ไปถึงร้านขายของแล้วมาเรียเนี่ยก็ทำทีเป็นดึงความสนใจของเจ้าของร้านเอาไว้ส่วนสายะเนี่ยก็แอบขโมยเหล้าออกจากร้านไปแต่เธอเนี่ยก็ทำพลาดไปชนขวดเหล้าตกทำให้เจ้าของร้านเนี่ยรู้ตัวพวกเขาเนี่ยก็เลยต่อสู้กับเจ้าของร้านก่อนจะรีบวิ่งหนีออกมาในทันที และในระหว่างนั้นเองเล่าเนี่ยก็จะตัดกลับไปที่มาคัสครับในตอนนี้เนี่ยเขากำลังนั่งเขียนหนังสือพยายามกับตัวเองว่าเขาเนี่ยต้องแข็งแกร่งขึ้นและจะไม่ยอมให้ใครเนี่ยมารังแกอีกแล้ว และในขณะนั้นเองวิลลี่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาในห้องพักเพื่อชวนเขาเนี่ยเล่นเกมด้วยกันแต่มาคัสเนี่ยก็ได้บอกกับวิลลี่ไปว่า ฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกับคนที่อายในการคบกับฉันไม่ได้หรอก ทำให้วิลลี่ที่ได้ยินเนี่ยเดินออกจากห้องไปในทันที และไม่นานนักหลังจากนั้นงานเต้นรำเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นสายะมาเรียวิกเตอร์เพทราและเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยก็ได้เข้าร่วมงานนี้กันอย่างสนุกสนานแต่พวกหนูยังกลุ่มของมาคัสและบิลลี่ที่ไม่สามารถเข้าร่วมงานได้นั้นก็ได้จัดปาร์ตี้พลุกันที่สุสานโดยที่ไม่แคร์งานเต้นรำเลยครับ ส่วนทางด้านของมาเรียกับซายะในตอนนี้เนี่ยทั้งคู่ก็สนุกสนานกันอยู่ในงานเต้นรำกัน2คนแต่จู่ๆเนี่ยชิโก้ก็ได้เดินเข้ามาทำให้มาเรียเนี่ยหงุดหงิดมากที่ชิโก้เนี่ยไม่ทำตามที่เธอขอเอาไว้เธอเนี่ยก็เลยเดินหนีชิโก้ไป และฝ่ายซายะนะครับก็เลยต่อว่าชิโก้ที่ไม่ปล่อยให้มาเรียเนี่ยเป็นอิสระเลยสักวันเดียวแต่ฝ่ายชิโก้เนี่ยก็ได้บอกเธอกลับไปว่า มาเรียเนี่ยเล่าเรื่องที่อยากมีชีวิตปกติให้ฟังหรือเปล่าฉันเนี่ยเป็นคนสอนเองแหละมาเรียเนี่ยหลอกใช้เธอนะฉันเนี่ยจะได้จับตาดูคนของเธอได้ไง และนั่นนะครับก็ทำให้ซายะเนี่ยหงุดหงิดก่อนจะเดินจากเขาไปในทันที ส่วนทางด้านของวิกเตอร์กับเพทราเธอนะครับก็เริ่มรู้สึกดีกับเขามากขึ้นทุกทีทุกทีแต่จู่ๆเนี่ยวิกเตอร์ก็ได้พาเธอไปที่ห้องน้ำแล้วก็ได้เจอเข้ากับกลุ่มของแบนดี้เข้าวิกเตอร์เนี่ยก็ได้บอกกับเพทราว่า หนูเนี่ยก็ยังเป็นหนูอยู่วันยังค่ำ ก่อนที่เขาเนี่ยครับจะเดินออกไป ไม่นานนักแบนดี้เนี่ยก็ได้เดินขึ้นมาบนเวทีพร้อมกับให้พวกของเธอเนี่ยลากตัวเพทราที่ถูกจับแต่งตัวเป็นบาร์บี้ขึ้นไปบนนั้นด้วยกันทำให้เพื่อนๆเนี่ยหัวเราะเยาะเธอแล้วก็ทำเหมือนเพทราเนี่ยเป็นตัวตลกครับทำให้เพทราเนี่ยรีบวิ่งหนีออกจากงานเต้นรำไปยังสุสาน และเมื่อมาคัสกับเพื่อนๆเนี่ยได้เห็นเพทราพวกเขาเนี่ยก็ตกใจกับสิ่งที่แบนดี้เนี่ยทำกับเธอเพทรานะครับก็เลยได้ยืนร้องไห้ต่อหน้าต่อตาทุกคนมาคัสเนี่ยก็เลยพูดขึ้นว่าถ้าเราไม่ปกป้องกันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเป็นเพื่อนกัน หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้บุกเข้าไปในงานเต้นรำแล้วก็ใช้ลูกดอกอาบยาพิษเมโลเยลโล่ยิงใส่เพื่อนๆที่กลั่นแกล้งเพทราทั้งหมดแต่ฝ่ายชิโก้เนี่ยก็หันมาเห็นมาคัสเข้าพอดีเขาเนี่ยก็เลยอัดมาคัสโดยที่มาคัสเนี่ยสู้แรงเขาไม่ไหวแต่แล้วจู่ๆวิลลี่เนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยมาคัสเอาไว้ได้ทันครับก่อนที่อาจารย์หลินเนี่ยจะเข้ามาหยุดการกระทำของชิโก้แล้วก็คนอื่นๆแล้วก็สั่งไว้ว่าให้เลิกงานเต้นรำในทันที และเมื่อทุกอย่างสงบลงเพทราเนี่ยก็ได้นั่งร้องไห้อยู่ในงานเต้นรำคนเดียวและฝ่ายบิลลี่เนี่ยก็ได้เดินเข้ามาชวนเธอเต้นรำด้วยกันเธอนะครับก็เลยสวมกอดบิลลี่ด้วยความสุขใจ ส่วนทางด้านของมาคัสเขาเนี่ยกำลังนั่งเล่นเกมอยู่กับวิลลี่และเขาเนี่ยก็ได้บอกกับวิลลี่ว่าที่นายทำเมื่อคืนน่ะขอบใจนะที่ช่วยฉันไว้ ฝ่ายวิลลี่เนี่ยครับก็เลยตอบมาคัสกลับไปว่า ฉันเนี่ยมาคิดเรื่องที่นายพูดนายบอกว่าความรักชาติเนี่ยคือการเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองแต่สมัยที่อยู่วัดความรักชาติของเราเนี่ยเป็นอีกแบบเราเนี่ยไม่ได้ภูมิใจกับรัฐบาลเพราะพวกเขาเนี่ยไม่เคยทำให้เรารู้สึกภักดีได้แต่เราเนี่ยภูมิใจในชุมชนมันเนี่ยคือการดูแลเพื่อนของเรานายเนี่ยเป็นเพื่อนของฉัน พอได้ยินแบบนั้นมาคัสเนี่ยก็เลยยิ้มออกมาครับ และระหว่างนั้นเองฝ่ายอาจารย์หลินเนี่ยก็ได้เรียกอาจารย์เยอร์เกนให้เข้ามาหาเพื่อจะบอกกับเขาว่าสัญญาเนี่ยแก้ไขไม่ได้ให้คุณเนี่ยไปพักผ่อนก่อนแล้วก็ปรับมุมมองใหม่ก่อนจะกลับมา แต่ฝ่ายอาจารย์เยอร์เกนเนี่ยก็ยังยืนยันที่จะลาออกอยู่ดีอาจารย์หลินเนี่ยก็เลยเทไวน์ให้อาจารย์เยอร์เกนกินและในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังยกแก้วไวน์ขึ้นมาอาจารย์เยอร์เกนเนี่ยก็บอกกับอาจารย์หลินว่า ปานีผมหน่อยละกันเห็นแก่วันเก่าๆของเรา และเมื่ออาจารย์เยอร์เกนเนี่ยยกแก้วไวน์ขึ้นมาเขาเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าในไวน์เนี่ยผสมโพแทสเซียมคลอไรด์เอาไว้และเขาเนี่ยก็หงุดหงิดที่อาจารย์หลินเนี่ยไม่เห็นแก่วันเก่าๆที่มีร่วมกันมา20กว่าปีเลยเขาเนี่ยก็เลยโมโหแล้วก็เข้าทำร้ายอาจารย์หลินทันที และทั้งคู่เนี่ยก็ได้ต่อสู้กันอย่างสูสีจนกระทั่งอาจารย์เยอร์เกนเนี่ยพลาดท่าแล้วก็ถูกอาจารย์หลินนะครับบีบคอเข้าให้แต่อาจารย์หลินเนี่ยก็เลือกที่จะปล่อยไปแล้วก็บอกอาจารย์เยอร์เกนว่าจำคำผมไว้พวกเขาเนี่ยจะไปหาคุณ และฝ่ายอาจารย์เยอร์เกนก็รีบออกจากห้องไป และในระหว่างนั้นเองยูกิโอะหนึ่งในแก๊งของซายะก็ได้รับพัสดุที่มีเงินก้อนโตและก็รูปถ่ายของซายะอยู่ในนั้นครับก่อนที่ EP 3เนี่ยจะจบลง หลังจากจบสัปดาห์รับน้องกันไปคนขายกัญชงเนี่ยก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านของชับนำที่ไม่มีใครอยู่อย่างสบายใจเฉิบตามวิถีของล็อกสไตล์ครับแต่แล้วจู่ๆชายปริศนาที่หน้าเป็นแผลไฟไหม้ก็ได้โผล่มาที่บ้านของชับนำ ส่วนทางด้านของนักเรียนในโรงเรียนคิงโดมิเนียนตอนนี้เนี่ยอาจารย์หลินก็ได้สั่งกักบริเวณมาคัส สายะ เพทรา วิกเตอร์ ชิโก้ และเจเดนในห้องสมุดโทษฐานที่ทำผิดกฎของโรงเรียนแล้วก็ยึดอาวุธและก็ทรัพย์สินของนักเรียนทุกคนไปทั้งหมดรวมถึงดาบคาตานะที่เป็นของดูต่างหน้าของพ่อสายะด้วยเช่นกันครับ และระหว่างนั้นเองฝ่ายบิลลี่เนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์จากเท็ดดี้น้องชายของเขาทำให้เขานะครับรีบบอกน้องอย่างลุกลี้ลุกลนกลับไปว่าพี่จะรีบกลับไป หลังจากนั้นยูกิโอะเนี่ยก็ได้ใช้โทรศัพท์ต่อจากบิลลี่และเขาเนี่ยก็ได้โทรหาใครบางคนก่อนจะพูดขึ้นมาว่า คุณพูดถูกห้องสมุดเนี่ยไม่มีคนเฝ้า ก่อนที่ยูกิโอะเนี่ยจะวางสายไปแล้วก็ยืนเฝ้าดูที่หน้าทางเข้าลับของโรงเรียนแล้วก็ได้เห็นอาจารย์หลินเนี่ยเดินออกมาพอดี กลับมาที่ทางด้านของมาคัสเขากับเพื่อนๆเนี่ยในตอนนี้กำลังพยายามหาอะไรทำเพื่อฆ่าเวลาไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วชิโก้เนี่ยก็ทนไม่ไหวพานใส่มาคัสว่าเป็นเพราะลูกดอกนายถึงทำเรามาอยู่ที่นี่ แต่มาคัสเนี่ยครับก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาเนี่ยก็ตอบชิโก้กลับไปว่าแสดงว่าลูกดอกฉันเนี่ยเร็วกว่าเดอะแฟลชเหรอทำเอาชิโก้เนี่ยครับได้แต่หัวเสียไปเลย และทางด้านของมาเรียเธอนะครับได้นัดเจอกับวิลลี่เพื่อขอให้เขาเนี่ยทำพาสปอร์ตปลอมให้เธอเนี่ยจะได้หนีจากชิโก้ได้เพราะชิโก้เนี่ยถูกกักบริเวณ2วันทีแรกเนี่ยวิลลี่ก็ไม่ยอมทำให้แต่เมื่อเขาเนี่ยได้เห็นสีหน้าที่ย่ำแย่ของมาเรียเขาเนี่ยก็เลยยอมตอบตกลง กลับมาที่ทางด้านของมาคัสในตอนนี้เนี่ยเขากำลังชวนเพื่อนๆคุยเรื่องไร้สาระต่างๆนานาแต่แล้วจู่ๆเพทราเนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ว่าถ้าอยากกินอาหารขยะเราบุกเข้าห้องนิรภัยของวาฮาร่าได้เพราะในนั้นเนี่ยมีหีบขนาดใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยขนมกระตุ้นเบาหวานรวมถึงของผิดกฎหมายที่น่าสนใจอื่นๆอีก ทำให้สายะนะครับคิดว่าดาบของเธอเนี่ยต้องอยู่ในนั้นแน่ๆเธอเนี่ยก็เลยรีบลุกขึ้นไปแล้วก็พยายามพังประตูออกจากห้องสมุด แต่มาคัสเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาห้ามสายะไว้แล้วก็ใช้ความสามารถในการปลดล็อกประตูจนประตูเนี่ยเปิดออกได้สำเร็จ หลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็มุ่งหน้าไปยังห้องนิรภัยของวาลฮาร่ากันต่อ และเมื่อไปถึงพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับข้าวของอย่างที่เพทราเนี่ยบอกเอาไว้ทั้ง6คนเนี่ยก็เลยสนุกสนานแล้วก็กินขนมกันอยู่ในนั้นครับแต่สายะเนี่ยก็ยังหาดาบของเธอไม่เจออยู่ดีทำให้มาคัสเนี่ยเหลือไปเห็นมอเตอร์ไซค์เข้าพอดีเขาเนี่ยก็เลยชวนให้สายะขี่มันดูเพื่อจะรู้สึกดีขึ้นแน่นอนนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ปฏิเสธพวกเขาเนี่ยก็เลยทำเส้นทางสุดหฤโหดให้สายะได้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปฝ่ายชิโก้เนี่ยก็ได้พนันกับมาคัสว่าฉันเนี่ยพนัน100 เหรียญว่าเธอเนี่ยทำไม่สำเร็จแน่แต่มาคัสเนี่ยก็ได้แทงสวนไปครับ และทันใดนั้นเองซายะเนี่ยก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทำให้ชิโก้นะครับเสียเงิน100 เหรียญฟรีๆให้มาคัสไปโดยปริยาย และทางด้านของอาจารย์หลินเขาเนี่ยระบายให้ภรรยาของเขาได้ฟังว่า ตอนแรกผมเนี่ยไม่ใช่แบบนี้ผมเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงคิงวันหนึ่งเราส่องกระจกแล้วก็เห็นผู้ชายที่เราสาบานว่าจะไม่มีวันเป็นทั้งๆที่คำสาบานมันสร้างมลทินแก่ผู้ผิดคำสาบาน ไม่นานนักภรรยาของเขาเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นจดหมายของอาจารย์เยอร์เกนเข้าเธอเนี่ยก็เลยบอกกับอาจารย์หลินว่า เยอร์เกนเนี่ยเป็นคนฉลาดถ้าเขาเนี่ยไปแล้วไปลับจะไม่มีใครเนี่ยจับได้ อาจารย์หลินเนี่ยก็ได้ตอบเธอกลับไปว่าผมเนี่ยแค่ชะลอเหตุการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้ไม่มีใครเนี่ยรอดไปได้ ฝ่ายภรรยาของเขาเนี่ยก็เลยตอบกลับมาว่าฉันไง กลับมาที่ทางด้านของมาคัสตอนนี้นะครับชิโก้เนี่ยได้เปิดเพลงในเทปเพลงหนึ่งขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นมาว่า นี่เนี่ยเคยเป็นเพลงโปรดของน้องชายฉัน แล้วมาคัสเนี่ยครับก็ได้ตอบชิโก้กลับไปว่าฉันเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลย และขณะนั้นเองเจเดนเนี่ยก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กะโชว์เท่แบบสายะให้ทุกคนได้ดูครับแต่จู่ๆเนี่ยก็ได้มีชายปริศนาใส่หน้ากากสองคนได้เดินเข้ามาทางด้านหลังของเขาแล้วก็ฟันมือเจเดนจนขาดสะบั้น ทำให้ทุกคนที่เหลือพยายามใช้ข้าวของที่อยู่รอบตัวเข้าต่อสู้กับชายปริศนาที่ใส่หน้ากากทั้งสองคน แต่ฝ่ายวิกเตอร์กับเพทราก็ไม่สามารถสู้ได้ครับจนพวกเขาเนี่ยถูกชายปริศนาฟันที่ท้องกับหลังเขาอย่างจัง ฝ่ายสายะก็เลยทำทีเป็นพลาดท่าแล้วก็ให้ชายปริศนาเนี่ยจับตัวเอาไว้เพราะเธอเนี่ยครับรู้ว่าพวกนั้นเนี่ยตั้งใจมาจับตัวเธอกลับบ้านไปแบบเป็นๆแล้วเธอเนี่ยก็ได้ตะโกนบอกให้เพื่อนๆรีบหนีไปซะ ก่อนที่เธอเนี่ยครับจะหาช่องทางหลบหนีแล้วก็วิ่งตามเพื่อนๆไปพวกเขาทั้งหมดเนี่ยได้วิ่งย้อนกลับไปยังห้องสมุดเหมือนเดิมแต่ฝ่ายชิโก้ที่วิ่งตามหลังมาก็ได้ผลักให้เจเดนเนี่ยล้มลงไปเป็นเหยื่อของชายปริศนาสวมหน้ากากที่เดินตามหลังมาจนเขาเนี่ยเสียชีวิตคาที่ ซึ่งมันนะครับก็ซื้อเวลาให้เพื่อนๆได้ปิดประตูล็อกไม่ให้ชายปริศนาเนี่ยเข้ามาในห้องได้ทัน และมาคัสที่เห็นชิโก้เนี่ยฆ่าเจเดนต่อหน้าต่อตาเขาเนี่ยก็ทนไม่ไหวแล้วก็โมโหชิโก้ยกใหญ่แต่ชิโก้เนี่ยก็ได้บอกกับมาคัสไปว่า ช่างหัวเจเดนมันดิมันตายไปแล้วเราเนี่ยไม่ใช่นักปฐมพยาบาลฉันเนี่ยช่วยเพื่อนเอาไว้นะเว้ย และระหว่างนั้นเองอาการของเพทราเนี่ยก็ย่ำแย่ลงฝ่ายซายะเนี่ยก็เลยหาผ้ามาพันแผลห้ามเลือดให้เพทราไว้ชั่วคราวก่อนที่ซายะเนี่ยจะพูดขึ้นมาว่า พวกเขาจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะได้ตัวฉันเพราะพวกเขาเนี่ยเป็นคุโรกิญาติของฉันพวกเขาเนี่ยมาเอาตัวฉันกลับบ้าน ทำให้ชิโก้ที่ได้ฟังโมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยงที่ถูกลากเข้ามาพัวพันกับเรื่องบ้าๆนี้ด้วยจนเขานะครับผ่านทำลายข้าวของรอบตัวทั้งหมดจนกระทั่งเขาสังเกตเห็นช่องระบายอากาศขนาดเล็กที่เขาเนี่ยสามารถลอดผ่านไปได้เขาเนี่ยก็เลยมุดเข้าไปในนั้นโดยที่ไม่บอกใครแม้แต่คนเดียวครับ และไม่นานนักมาคัสเนี่ยก็ได้รู้สึกตัวว่าชิโก้เนี่ยได้หายตัวไปแล้วเขาเนี่ยก็เลยเดินตามหาทั่วห้องจนได้พบกับช่องระบายอากาศที่ถูกเปิดออกเขากับสายะเนี่ยก็ได้พากันเข้าไปในช่องนั้นเพื่อตามหาชิโก้แล้วก็หาทางออกอื่น แต่เมื่อพวกเขาได้เจอตัวชิโก้กับถูกชิโก้เนี่ยเล่นตลบหลังครับปิดประตูขังไม่ให้พวกเขาเนี่ยตามมาได้หรือก็คือทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลังแล้วก็หนีเอาตัวรอดไปคนเดียวนั่นเอง ส่วนทางด้านของเพทรากับวิกเตอร์เธอเนี่ยพยายามส่งเสียงเรียกไม่ให้วิกเตอร์หลับเพราะเธอเนี่ยไม่อยากตายไปคนเดียวแล้วก็ไม่อยากให้วิกเตอร์เนี่ยยอมแพ้แล้วก็มาตายไปตอนนี้เธอเนี่ยก็เลยพยายามจ้องตาวิกเตอร์เอาไว้เขาเนี่ยก็เลยถามเพทราว่าทำอะไร แล้วฝ่ายเพทราเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องครอบครัวให้วิกเตอร์ได้ฟังครับว่า พ่อแม่ฉันเคยเป็นคริสเตียนที่ดีคนหนึ่งวันหนึ่งพวกเขาเนี่ยเลิกซื้อของชำเลิกพาฉันไปโรงเรียนพ่อบอกฉันว่าพระเจ้าที่แท้จริงเนี่ยเลือกพ่อแล้วคืนหนึ่งฉันก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้เจอคนแปลกหน้าเนี่ยอยู่เต็มบ้านพ่อบอกว่าพ่อเป็นคริสต์คนใหม่และพวกนั้นเนี่ยก็เชื่อพวกเขาเนี่ยอยู่บ้านฉันในอีกไม่กี่สัปดาห์แม่เนี่ยก็เลิกคุยกับฉันพ่อบอกว่าแม่เนี่ยต้องอยู่ห่างฉันเพื่อทำสิ่งที่จำเป็นวันเกิดฉันฉันไปที่ตู้เย็นภาวนาให้เจอเค้กสักก้อนแต่ก็มีแต่ขวดโหลอยู่ในนั้นฉันได้หยิบออกมาลูกตาสีเขียวของแม่เนี่ยจ้องตอบฉันและตอนที่พ่อเข้ามาฉันนึกว่าเขาจะฆ่าฉันซะแล้วแต่เขาเนี่ยกลับบอกให้ฉันเนี่ยมองตาแม่เขาบังคับฉันเขาบอกว่าเขาเนี่ยยืนดูตอนที่แม่ตายเขาพูดว่า เมื่อเราเห็นวิญญาณจากไปเราเนี่ยจะไม่กลัวความตายอีกต่อไป และเขาเนี่ยก็อยากให้ฉันเนี่ยได้พบความสงบสุขแบบเดียวกันกับเขา ฝ่ายวิกเตอร์เนี่ยครับก็เลยตอบเพทรากลับไปว่า นี่คือเหตุผลที่เธอเนี่ยมองตาฉันเหรอเธอคิดว่าเราเนี่ยจะตายตรงนี้และสิ่งที่ฉันทำลงไป ฝ่ายเพทราเนี่ยครับก็เลยนอนลงข้างๆวิกเตอร์แล้วก็พูดขึ้นว่าเงียบได้แล้ว ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยครับจะหลับตาไปอย่างสงบ ส่วนทางด้านของมาคัสกับซายะทั้งคู่เนี่ยครับยังคงมองหาทางออกอื่นกันแต่ซายะเนี่ยก็ได้บอกกับมาคัสว่าถ้าอยากหาทางออกเนี่ยก็ตามสบายแต่เพทรากับวิกเตอร์เนี่ยไม่มีเวลามากแล้วฉันเนี่ยจะไปเอาดาบคาตานะคืนจากพวกมันถึงแม้ว่าฉันจะต้องตายฉันเนี่ยก็ยอม ทำให้มาคัสนะครับบอกกับซายะว่าฉันเนี่ยจะไม่ทิ้งเธอ และทันใดนั้นเองผู้คุโรกิที่ใส่หน้ากากทั้งสองคนก็ได้เข้ามาจากทางด้านหลังของมาคัสแล้วก็ผลักเขาจนหัวกระแทกกับผนังแล้วก็ล้มลงกับพื้นอย่างแรงพร้อมกับทำให้ซายะเนี่ยสลบลงไปแล้วก็พาตัวเธอเนี่ยไปทันทีครับ ส่วนทางด้านของวิลลี่เขาเนี่ยก็ได้เอาพาสปอร์ตปลอมที่ทำมาเอามาให้มาเรียโดยการซ่อนเอาไว้ในหนังสือการ์ตูนแล้วก็นำไปให้เธอครับก่อนที่มาเรียเนี่ยจะเดินจากไป แต่เมื่อมาเรียนะครับเดินเข้าห้องพักของตัวเองไปอย่างมีความหวังเธอเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับชิโก้ที่นั่งอยู่พอดีเธอนะครับก็เลยรีบเอาพาสปอร์ตเนี่ยซ่อนไว้หลังกางเกงของเธอแล้วก็ทำทีเป็นดีใจที่ได้เจอกับเขา และในระหว่างนั้นเองอาจารย์หลินเนี่ยก็กลับเข้ามาที่ทางเข้าลับของโรงเรียนอีกครั้งแล้วก็ได้เจอกับคนเฝ้าประตูที่ถูกฆ่าตายเกลื่อนกลาดอยู่เต็มบริเวณ ไม่นานนักพวกคุโรกิทั้งสองที่อุ้มสายะก็เดินออกมาทำให้อาจารย์หลินตั้งท่าเตรียมต่อสู้แต่แล้วจู่ๆมาคัสเนี่ยก็ได้เข้ามาจากทางด้านหลังของพวกคุโรกิที่อุ้มสายะอยู่แล้วก็ได้ใช้กระทะเนี่ยตีเข้าที่หัวของเขาอย่างแรงจนสายะนะครับตกลงบนพื้นแล้วก็ได้สติคืนมาทำให้อาจารย์หลินซายะและมาคัสใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ตกอยู่แถวนั้นเข้าต่อสู้กับพวกคุโรกิทั้งสองยังไม่มีใครเนี่ยยอมใครเลยครับ จนกระทั่งมาคัสนะครับล็อกตัวผู้คุโรกิคนหนึ่งเอาไว้ได้แล้วก็เป็นซายะที่ปิดชีพเขาทิ้งไปพร้อมๆกับที่ผู้ดูแลของโรงเรียนเนี่ยก็เดินเข้ามากันพอดีทำให้พวกคุโรกิอีกคนหนึ่งที่เหลืออยู่รีบวิ่งหนีจากไปก่อนที่ซายะเนี่ยจะร้องไห้ให้กับคนที่เธอเพิ่งฆ่าไปต่อหน้าต่อตาของตัวเอง และเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสิ้นสุดลงร่างไร้วิญญาณของเด็กนักเรียนที่ตายไปก็ถูกพาออกไปจากโรงเรียนมาคัสนะครับก็เลยเดินขึ้นไปยังสุสานที่ซายะเนี่ยยืนอยู่พอดี และมาคัสนะครับก็เลยถามเรื่องของวันนี้จากซายะเธอเนี่ยก็เลยเล่าให้มาคัสฟังว่า ฉันเนี่ยนึกถึงว่าญาติของฉันเนี่ยมันเฮงซวยขนาดไหนฉันเนี่ยต่อยตีกับเขามาทั้งชีวิตเขาเนี่ยสูงกว่าฉัน2 ฟุตและไม่เคยออมมือเลยความอับอายควรจะทำให้ฉันเก่งขึ้นมันแย่ตรงที่ฉันเนี่ยคิดว่าเขาเข้มงวดกับฉันมากกว่าพี่ชายฉันเพราะเขาเนี่ยอยากให้ฉันเก่งฉันเกลียดเขาเพราะเรื่องนี้แต่มันเนี่ยก็ได้ผล ฝ่ายมาคัสเนี่ยก็เลยจับมือกับซายะเป็นการให้กำลังใจกัน และในรุ่งเช้าวันต่อมาพ่อแม่ของชับนำเนี่ยก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็เห็นสภาพบ้านที่เละตุ้มเป๊ะตั้งแต่ตอนงานปาร์ตี้ของชับนำจนแม่ของชับนำนะครับพูดขึ้นมาว่าฉันจะโทรไปหาโรงเรียน แต่แล้วจู่ๆเสียงของชายที่หน้าเป็นแผลไฟไหม้เนี่ยก็ได้ดังขึ้นแล้วก็ถามพวกเขาว่าโรงเรียนอะไรเหรอ ส่วนทางด้านของมาคัสเขาเนี่ยกำลังเดินกลับเข้าไปหาบิลลี่ในห้องพักก่อนจะได้พบว่าใบหน้าของบิลลี่นะครับเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำทั่วทั้งใบหน้าแล้วบิลลี่เนี่ยก็ได้เล่าให้มาคัสฟังขณะที่เขาเนี่ยกำลังแงะเฝือกของตัวเองออกว่า รู้ไหมว่าทำไมฉันเนี่ยถึงมาเรียนโรงเรียนนรกนี่พ่อฉันเนี่ยติดหนี้มาเฟียราวล้านเหรียญพวกเขาเนี่ยก็เลยฝึกให้ฉันเนี่ยทำงานเพื่อหาเงินล้างหนี้ฉันเนี่ยกลับบ้านไปแล้วก็ได้เจอว่าตอนนี้เนี่ยเขาก่อหนี้ใหม่อีกแล้วฉันเนี่ยก็เลยโวยวายใส่เขาเขาข้างแล้วก็เริ่มผลักฉัน ฉันเนี่ยไปเก็บของจะออกจากบ้านเขาเดินตามฉันออกมาจากห้องก่อนจะผลักฉันอีกรอบแล้วก็ตะโกนว่าจะหันหลังให้พ่อหรือว่าไอ้หนูก็แค่เหยื่ออีกรายเขาเนี่ยหน้าแดงก่ำยืนขวางประตูไม่ยอมให้ฉันออกมาจากบ้านแม่ฉันเนี่ยพยายามห้ามเขาเขาเนี่ยก็เลยเหวี่ยงแม่ใส่ผนังรูปถ่ายครอบครัวหล่นเกลื่อนฉันเนี่ยเข้าไปห้ามเขาแต่เขาเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่เขาขึ้นคร่อมฉันฉันเห็นว่าแหวนที่เขาสวมเนี่ยฟาดลงมาบนหน้าฉันอย่างเร็วเขาเหนื่อยเร็วฉันเนี่ยก็เลยหาจังหวะพลิกตัวขึ้นคร่อมเขาได้แต่ฉันเนี่ยก็ทำไม่ลง และฝ่ายมาคัสที่ได้ฟังนะครับก็เลยได้บอกบิลลี่ทั้งน้ำตาว่านั่นเนี่ยแสดงว่านายเนี่ยยังไม่เปลี่ยนไปนายเนี่ยยังรักพ่อเหมือนเดิมแต่บิลลี่เนี่ยครับก็ได้ตอบมาคัสกลับไปว่าไม่ใช่หรอกแม่ฉันน้องชายฉันเนี่ยจะไม่รอดจากเงื้อมือของเขาซะขับรถไปกันไปเวกัสไปฆ่าพ่อของฉันกัน ก่อนที่ EP 4นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Deadly class ใน EP ที่ 3 และ 4 และเรื่องราวของเพทรากับบิลลี่เนี่ยมันช่างน่าปวดใจมากจริงๆทำไมประวัติของนักเรียนในโรงเรียนนี้ถึงมีแต่เรื่องที่เลวร้ายและก็น่ากลัวมากขนาดนี้ทั้งการถูกทำร้ายจากพ่อแม่และคนรอบข้างทั้งซายะที่ต้องอยู่ในกฎระเบียบที่เคร่งครัดเกินไปของพ่อแม่และประวัติของชายปริศนาที่หน้ามีแผลไฟไหม้เขาเนี่ยตามหามาคัสเพื่อมาล้างแค้นหรอ และสรุปแล้วแผลเป็นบนใบหน้าของมาคัสมาจากตัวเขาหรือเปล่า แล้วบิลลี่เนี่ยจะฆ่าพ่อของตัวเองสำเร็จไหม แล้วซายะเนี่ยยังถูกพวกคุโรกิตามกลับบ้านอีกหรือเปล่า อีกทั้งอาจารย์หลินนะครับที่โกหกกับมาคัสเรื่องที่ลูกเมียของเขาเนี่ยตายไปแล้ว แท้จริงแล้วเมียของเขาเนี่ยก็ยังไม่ตาย แล้วลูกของเขาเนี่ยอยู่ไหนกันแน่ แล้วมาเรียเนี่ยจะสามารถหนีจากชิโก้ได้สำเร็จไหม และเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับสามารถติดตามต่อได้ใน EP ที่ 5 ได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยทางช่องของเรามีแฟนเพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม Facebook กันแล้ว ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้พวกเราเนี่ยสปอยหนังหรือซีรีส์เรื่องอะไร ก็จิ้มมาที่เพจได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ให้ iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ